สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่เจริญศักดิ์วงกรฟีเวอร์จริงๆนะฮะโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีแต่คนสอบถามนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะฮะเท่สมชื่อจริงๆนะเจริญศักดิ์วงกรไปโผล่ IG ฟีฟ่าหลังแฟนๆดอร์ทมุนด์ข้องใจเจริญศักดิ์วงกรคือใคร เจริญศักดิ์วงกรนะครับดังใหญ่แล้วโดยไปโผล่ใน IG ของฟีฟ่าหลังแฟนๆดอร์ทมุนด์ข้องใจเจริญศักดิ์วงกรคือใครก็หลงหลังจากศึกฟุตบอลอุ่นเครื่อง 114 คาราวิชั่น BG ปทุมยูไนเต็ด X BVB ดอร์ทมุนด์ณสนาม BG Stadium ซึ่ง BG ปทุมเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมจากเยอรมนีดีกรีรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 ไปอย่างขาดลอย 4-0 นะครับเกมนี้เจริญศักดิ์วงกรนะครับโชว์ร่างทองซัดไป 2 ลูกทำให้แฟนๆดอร์ทมุนด์และแฟนทั่วโลกทวิตเตอร์ถามหากันยกใหญ่ว่าเจริญศักดิ์วงกรคือใครล่าสุดเป็นฟีฟ่าเวิลด์คัพนะฮะก็ขอร่วมขยี้กับเขาด้วยโดยการโพสต์รูปแผ่นหลังของเจริญศักดิ์วงกรพร้อมกับข้อความภาษาไทยว่าทายซิใครเอ่ยเรียกได้ว่าการอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์ครั้งนี้ทำให้ชื่อของเจริญศักดิ์วงกรเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นสุดๆนะครับส่วนแฟนต่างชาติก็ทวิตเตอร์กันถามหากันยกใหญ่เลยนะฮะว่าใครคือวงกร ซึ่งวันนี้เจริญศักดิ์วงกรนักเตะของ BG ปทุม ที่ยิงใส่2ลูกใส่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะวงกรฟีเวอร์จริงๆนะแฟนบอล ต่างชาติแห่ถามหาหลังซัด2ประตูใส่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยชื่อของวงกรกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดียทั้งใน Twitter และในกลุ่มลับเฉพาะโดยเฉพาะ Twitter เนี่ยขึ้นเทรนด์เลยนะฮะแฟนบอลต่างชาติจำนวนมากตามพากันถามถึงประวัติและผลงานของนักเตะรายนี้กันยกใหญ่พร้อมทั้งชื่นชมความสามารถและทักษะอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัว เจริญศักดิ์วงกรถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยด้วยลีลาการเล่นที่คล่องแคล่วรวดเร็วและมีทีเด็ดในการทำประตูทำให้เขากลายเป็นกำลังสำคัญของสโมสรและนำทีมชาติผลงานอันโดดเด่นกับเกมอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์ครั้งนี้ยิ่งมีการตอกย้ำศักยภาพอันสูงส่งของเขาและเชื่อได้ว่าชื่อของวงกร จะเป็นที่รู้จักและกล่าวขานไปทั่วโลกในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ฟีเวอร์จริงๆนะฮะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่แฟนบอลนะครับสื่อทางด้านของเยอรมันต่างประเทศเนี่ย ถ้ามีทั้งบิลนะครับแล้วก็สื่อ 433 นะครับหรือว่าสื่ออย่างคิกเกอร์สตุการ์ดนะครับ แล้วก็สื่อของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองนะฮะรายงานมาเลยนะฮะหลังจากที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกมาแพ้ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับในเกมอุ่นเครื่อง พร้อมกับแคปชั่นถามหานะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Incredible performance by ปทุมยูไนเต็ด as the best Dortmund โดยแปลได้ว่าฟอร์มอันเหลือเชื่อของ BG ปทุมยูไนเต็ดที่พวกเขาถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ส่วนแฟนบอลต่างชาติก็เข้ามาทวิตกันเป็นจำนวนมากถึงผลงานการแข่งขันที่ค่อนข้างพลิกล็อกที่ประเทศไทย ด้วยความคิดเห็นของแฟนบอลรายหนึ่งทวิตว่า Who is วงกรถามว่าใครคือเจริญศักดิ์วงกรนะฮะ โด่งดังไปทั่วโลกแบบนี้นะฮะแน่นอนนะฮะหลังจากที่มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับทำให้จะต้องมีสื่อมาจับตามองนะครับใน ไทยลีกฤดูกาลหน้าถ้าหากเจริญศักดิ์วงกรโชว์ฟอร์มดีๆมีโอกาสไปเล่นในลีกต่างแดนนะครับโดยตอนแรกนะครับเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยเกือบที่จะย้ายทีมไปเล่นในศึกเจลีกญี่ปุ่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าดิวล่มลงไปเพราะว่าทางด้านทีมในเจลีกญี่ปุ่นนั้นยื่นซื้อเจริญศักดิ์วงกรน้อยเกินไปนะฮะ BG ปทุมเลย เอาเจริญศักดิ์วงกรอยู่กับทีมต่อไปโดยยื่นซื้อแค่10ล้านบาทเท่านั้นเองโดยทางด้าน BG ปทุมมองว่าค่าตัวนั้นมันน้อยจนเกินไปนะครับเลยไม่ปล่อยตัวนะฮะหากดังแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีทีมอื่นนะครับยื่นซื้อมากขึ้นในราคาที่สูงมากขึ้นนะครับกับฟอร์มที่ยิงเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลทุ่มคว้าเทเคฟุสะคูโบะแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่น หงส์แดงได้ทุ่ม 65 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่น สปอร์ตนิชินะฮะสื่อชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นรายงานมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยื่นข้อเสนอ 65 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวทาเคฟุสะคูโบะแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นจากเรอัลโซซิดัดสู่ถิ่นแอนฟิลด์รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลวางทาเคฟุสะคูโบะแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นในวัย 23 ปีเข้ามาเป็นตัวแทนโมเมดซาลาห์ปีกตัวเก่งทีมชาติอียิปต์ที่กำลังอาจจะแยกทางกับทีม โดยทาเคฟุสะคูโบะนะครับเหลือสัญญากับเรอัลโซซิดัดทีมในลีกชั้นนำของสเปนอีกเพียงแค่1ปีเท่านั้นโดยในรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลถึง 65 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวแนวรุกตัวเก่งทีมชาติญี่ปุ่นไปร่วมทีมซึ่งนั่นจะทำให้คูโบะกลายเป็นผู้เล่นคนญี่ปุ่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลและผู้เล่นญี่ปุ่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ทันทีโดยสื่อญี่ปุ่นระบุว่าลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาและค่าเหนื่อยให้กับทาเคฟุสะคูโบะสูงถึงปีละ 15 ล้านยูโรหรือประมาณ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะ ช็อกมาเลเซียผู้ท้าชิงไทยถล่มยับทีมชาติสิงคโปร์ก่อนเจอทีมชาติไทย การแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี หรืออาเซียน U19 ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียในระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้เป็นการลงสนามนัดที่ 2 ของกลุ่ม 4 ทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติสิงคโปร์นัดแรกมาเลเซียชนะบรูไนมาถึง 11-0 นะฮะส่วนสิงคโปร์แพ้ไทยมา 2-1 ปรากฏว่าเกมนี้มาเลเซียโชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มเอาชนะสิงคโปร์ไปได้6-0 ส่งผลให้ 2 นัดมาเลเซียเก็บ 6 แต้มเต็มยิงทีมคู่แข่งได้มากถึง 16 ลูกสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปมาเลเซียมีคิวลงสนามพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้นะฮะเตรียมพร้อมกันเลยทีเดียว เอเมอร์สัน เปเรรานะครับเปิดใจก่อนนำทัพช้างศึก U20 ปีดวลกับมาเลเซีย เอเมอร์สัน เปเรรานะครับยืนยันว่าเขาเชื่อมั่นในตัวทีมชาติไทย U20 ปีอย่างเต็มที่และต้องพยายามโฟกัสเกมต่อเกมเพื่อทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดสำหรับเกมที่ 2 ของศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของทีมชาติไทยที่เอาชนะบรูไนไป 6-0 ทำให้มี 6 คะแนนเต็มหลังจากการแข่งขันจบลงเอเมอร์สัน เปเรรากล่าวว่าเกมนี้เราพยายามพักนักเตะบางคนเพราะนักเตะบางคนมีการบาดเจ็บทำให้เราเลือกที่จะเซฟนักเตะตอนนี้เราต้องคิดถึงเกมต่อเกมซึ่งเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเราจะพยายามวิเคราะห์การเล่นของเราในเกมนี้รวมถึงการเล่นของคู่ต่อสู้ซึ่งเราต้องวิเคราะห์นักเตะทุกคนอีกด้วยเพื่อที่จะมองเห็นถึงทุกสิ่ง ซึ่งแต่ละเกมก็มีระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้น หลังต้องเตะทุกๆ2วันสำหรับผมมาเลเซียก็เป็นทีมที่ดีพวกเขามีปีกที่ดีทั้งสองฝั่งแต่ผมเชื่อมั่นในทีมและนักเตะของผมว่าเราสามารถสู้กับพวกเขาได้ตอนนี้เราต้องโฟกัสเกมต่อเกมไปก่อน เรายังมีอีกเกมที่ต้องเจอกับมาเลเซียและหลังจากนั้นเราจะมองถึงคู่ต่อสู้ในเกมต่อไปทางด้านปริพันธ์วงศานะฮะกล่าวว่ารู้สึกดีใจและต้องพัฒนาต่อไปเกมต่อไปกับมาเลเซียก็คิดว่าเราต้องพยายามทำให้เต็มที่และทำให้ดีกว่า2เกมที่ผ่านมาเราต้องพยายามเล่นกันอย่างรัดกุมเพราะเขามีความเร็วสู้เต็มร้อยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยชุดU20 ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม C ที่จะลงสนามพบกับมาเลเซียที่สนาม GBT Stadium ในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 15.00 น.ถ่ายทอดสดทาง AIS Play เช่นเคยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 23 กรกฎาคม